ตำนานแม่นาค ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ แม่นาคเป็นหญิงสาวชาวพระโขนงที่มีรูปโฉมงดงามใจดีและเป็นที่รักของชาวบ้าน เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อพี่มาก ผู้ที่ขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ ทั้งสองรักกันมาก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พี่มากได้ถูกเกณฑ์ไปรบ ปล่อยให้แม่นาคอยู่บ้านตามลำพัง ในขณะนั้น เธอกำลังตั้งครรภ์ เวลาผ่านไป แม่นาคได้คลอดลูก แต่เกิดเหตุร้ายแรง แม่นาคเสียชีวิตพร้อมลูกในครรภ์ จากการคลอด แต่เพราะความรักอันแรงกล้า วิญญาณของแม่นาค ยังไม่ยอมไปไหน เมื่อพี่มากกลับมาเธอก็ยังวนเวียนอยู่ที่บ้าน ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่เธอ ได้ตายไปแล้ว คุณอาจเคยเห็นฉากในภาพยนตร์ที่โด่งดัง นั่นคือแม่นาคทำของตกใต้ถุนบ้านแล้วยืดแขนยาว จนถึงพื้น มันไม่ใช่แค่ฉากในหนัง แต่จากคำบอกเล่าต่อรุ่นสู่รุ่น วันนั้นเพื่อนบ้านบังเอิญเห็นเหตุการณ์ถึงกับช็อกและหนีเตลิดไป จากนั้นความลับก็แตก ทุกคนรู้ว่าหญิงสาวที่อยู่กับพี่มากไม่ใช่คนอีกต่อไป เธอคือผี ข้อมูลจากชาวบ้านแถบพระโขนงและเอกสารของวัดมหาบุตรบางฉบับ มีการค้นพบกระดูกผู้หญิงตั้งครรภ์ฝังอยู่ใต้ต้นโพหลังวัด บางคนเชื่อว่านั่นคือศพแม่นาคตัวจริง แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน แต่การค้นพบนี้ทำให้เรื่องราวของแม่นาคน่ากลัวและน่าขนลุกยิ่งขึ้น จากตำนานกลายเป็นเรื่องที่อาจมีความเป็นจริงซ่อนอยู่ คนทั่วไปคิดว่าหลวงพ่อโตหรือสมเด็จพุทธจารย์โต ใช้วิญญาณอาคมปราบแม่นาค แต่ในมุมมองของพระพุทธศาสนาไม่มีการปราบผี มีแต่การสอนผี หลวงพ่อโตไม่ได้ใช้เวทมนต์ไล่ แต่เทศนาธรรมะให้แม่นาคฟังจนกระทั่งแม่นาคหลั่งน้ำตาและยอมจากไปด้วยความสงบ คนทั่วไปมักเข้าใจว่าการไล่ผี คือการขับไล่วิญญาณด้วยความรุนแรง แต่ในทางพระพุทธศาสนาแท้จริงแล้ว ผีไม่ได้หมายถึงความชั่วร้ายหรือปีศาจเสมอไป แต่คือดวงจิตที่ยังเวียนว่ายไม่ยอมปล่อยวาง ผีคือสัญลักษณ์ของการยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรง แม่นาคคือภาพแทนของอุปทาน ความยึดมั่นในรัก ในความผูกพัน แม้ตายไปแล้ว แม่นาคยังไม่อาจปล่อยวางคนรักได้ เธอจึงกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ไม่ไปเกิด ไม่พ้นทุกข์ หลวงพ่อโตท่านรู้ว่าไม่มีเวทมนต์ใดจะปลดเปลื้องเธอได้ นอกจากธรรมะ ท่านจึงเทศนาว่า ความรักแท้ไม่ใช่การยึดเหนี่ยว แต่คือการให้อิสรภาพแก่กัน แม้จะจากไปจงปล่อยวางเสียเถิด เพื่อที่เจ้าจะได้ไปพบความสงบเย็นที่แท้จริง และนั่นจึงทำให้แม่นาคเริ่มเห็นธรรมะ น้ำตาไหลอย่างสงบ และยอมไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า ปัจจุบันวัดมหาบุตรคือศูนย์รวมของผู้ศรัทธาแม่นาค สิ่งที่น่าสนใจก็คือศาลแม่นาคมีของถวายแปลกๆ เช่น ชุดไทยหวานๆ เครื่องสำอาง และแม้กระทั่งตุ๊กตาลูก มีผู้ศรัทธาหลายคนเชื่อว่า แม่นาคยังคงสถิตอยู่ในที่ศาลแห่งนี้จริงๆ และยังคงเฝ้ามองพี่มากจากอีกภพ ในยุคใหม่ แม่นาคได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หนัง ละคร และวรรณกรรมมากมาย จากความกลัวเธอได้กลายเป็นไอคอนของความรักแท้ ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักสามีจนไม่ยอมจากไป แม้จะสิ้นลมหายใจแล้วก็ตาม มีคนกล่าวว่า แม่นาคคือตัวแทนของผู้หญิงที่ถูกทิ้งในสังคม และเธอกลับมาเรียกร้องความรักนั้นคืน เรื่องลับที่คุณอาจไม่เคยรู้ หนึ่ง มีคนเคยฝันเห็นหญิงสาวอุ้มเด็กมาไหว้พระที่ศาลแม่นาค สอง นักบวชหลายท่านยืนยันว่าเคยฝันเห็นแม่นาคมาฟังธรรมะ สาม มีเสียงลือกันว่าบางคืนมีเสียงกล่อมเด็กจากริมคลอง สี่ มีภาพถ่ายติดเงาผู้หญิงนั่งใต้ต้นโพหลังวัดโดยไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ แม่นาคไม่ใช่แค่ผี เธอคือตำนาน เธอคือความรักที่ยืนยาวเหนือความตาย และอาจยังคงวนเวียนอยู่ เฝ้ามองทุกคนที่มาขอพรที่ศาลของเธอ หากวันหนึ่งคุณเดินผ่านศาลแม่นาค ลองหยุดและกระซิบถามเบาๆว่า แม่นาคยังคงอยู่ตรงนี้ไหม แล้วคุณจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังฟังคุณอยู่ พร้อมรอยยิ้มจางๆในความมืด และนี่คือตำนานของแม่นาคพระโขนง เรื่องเล่าที่อยู่เหนือกาลเวลา จากหญิงสาวที่รักมั่นในสามี กลับกลายเป็นตำนานแห่งความรัก ความตาย และความผูกพันที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ชื่อของแม่นาคก็ยังคงถูกกล่าวขานถึงในฐานะผีที่น่าสะพรึงกลัว และในฐานะผู้หญิงที่รักสามีสุดหัวใจ ท้ายที่สุดนี้ ตำนานแม่นาคอาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าชวนขนลุกในยามค่ำคืน แต่มันสะท้อนให้เราเห็นถึงความรักที่ไม่อาจถูกกั้นด้วยความตาย และความเชื่อที่ยังฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ ยังเชื่อหรือไม่ว่ารักแท้จะสามารถอยู่เหนือความเป็นความตาย ขอบคุณที่ติดตามฟัง แล้วพบกันใหม่ในตำนานลี้ลับเรื่องถัดไป สวัสดีครับ